สวยสวย
ลง เออ อยู่ใต้ตีนกูนี่แหละ
นั่ง
ใต้ตีนอำนาจอะ แค่ไหนแล้ว แล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันหลบอยู่แถวเนี้ยแหละ
สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับไปดู ที่พักของพวกพรานป่านะครับ พรานป่าที่ผมเนี่ยจับมันมันเอาไว้กลางป่านะครับ ผมไปเจอที่พักของมันนะครับอยู่ด้านหน้านู้นนะครับ มันสร้างที่พักขนาดสูงนะครับเพื่อที่จะมาอาศัยกันเหมือนกับว่าพวกมันเนี่ยกำลังจะต่อเติมกันเลยนะทุกคนนะ ในวันนี้ผมมาคนเดียวนะครับผมมาดูที่พักคนเดียวก่อนเลยนะครับเดี๋ยวลุงชัยเนี่ยจะไปลากไอ้ไอ้พรานที่เคยทำผมนะครับ มาไว้ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ มัดมันไว้ตรงนี้เดี๋ยวดูว่ามันจะมีใครไหมมาที่นี่อีกหรือว่า ผมคิดแล้วแหละนะครับไม่มีใครแล้วนอกจากไอ้พรานพวกนั้นนะที่จะมาทำที่พักตรงนี้ได้นะครับทุกๆคน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่พักกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยดูไอ้คนที่เรามัดเดี๋ยวลุงชัยจะพามาให้ทุกคนดูกันตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่มีเรี่ยวแรงละเพราะว่า วันที่สามแล้วเราไม่ได้ให้มันกินอะไรเลย นะครับ เต็มที่ก็ให้มันกินน้ำ กึ่มๆไปนะครับทุกคนทรมานให้ถึงสุดๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยดีกว่าทุกคนไปดูกัน ทุกคนค่อนข้างที่จะรกนะครับ รกทึบนิดหนึ่งนะ เดินทางต้องระวังนะครับทุกคน นู่นเห็นไหมทุกคน หลังคาสีชมพูนะครับ เห็นไหมเห็นไหม สีชมพูหรือสีแดง สีแดงนะครับ ก็คือ ผมมาที่นี่หลายครั้งหลายคราวมากๆไม่เคยเห็นที่พักนะครับ ผมจึงคิดได้ว่าพวกมันน่าจะมา กบดานกันที่นี่นะครับ หลายคนมากๆผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะทุกคนนะเห็นกันไหมนู่น หลังคานู่น เดี๋ยวแอบดูก่อนนะครับเผื่อพวกพวกของมันนะเพราะว่าอะไรผมมาแค่คนเดียวนะครับ เจอไหมทุกคน ไม่รู้ว่า มีใครอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอแอบดูกันพักหนึ่งนะทุกคนนะ ผมบังเอิญมาเจอทุกคน ผมคิดว่าไม่ใช่ใครที่ไหนแน่นอนนะครับไอ้พวกพรานพวกนั้นแน่นอน นะครับที่จะมาทำที่พักกันแบบนี้ได้ ดูกัน ว่ามีใครอยู่หรือเปล่านะครับ เฮ้ยไม่ไม่มีใครอยู่ เดี๋ยวไม่มีใครอยู่นะครับ ค่อยๆนับบางทีพวกไอ้พรานป่ามันแอบเนียนนับ โอ้มันตัดไผ่ตรงนี้ หนึ่งจุดนะครับ อึ๊บ โอ้ ที่พักมันยังไม่เสร็จนะครับ เหมือนมันจะมาต่อเติมกันอีกนะ ทุกคน เหมือนพวกมันจะมาต่อเติมกันอีกนะครับ ดูที่พักสิทุกคนเห็นไหม ที่พักกลางอากาศนะครับ นี่ที่พักกลางอากาศเลยนะครับ เห็นไหม โอ้ยังสดสดอยู่เลยนะครับ นี่ คิดว่าน่าจะทำได้เพิ่งเมื่อวานนี่เองนะครับ โอ้มันก็มีอุปกรณ์กันนะครับทุกคน เหมือนจะมีลวดกันมาด้วยนะครับเห็นไหม ลวดนี่มัดตรงนี้แล้วก็ตะปูนะครับ แสดงว่าไอ้พวกนี้นะครับมันก็มีของใช้เหมือนกันนะครับ แสดงว่าส่วนหนึ่งเลยมันอาจจะไปปล้น มาก็เป็นไปได้นะครับ <coughs> โอ้ ผมจะยึดพวกมันเลยนะครับทุกคนนะ ผมจะยึดของพวกมันเลยนะไอ้กระต๊อบนี้ เอาให้สุดนะครับทุกคนนะ เพราะว่า ไอ้พรานพวกนี้มันอาจจะไม่ใช่พราน จริงๆก็ได้นะครับมันอาจจะแค่แฝงตัวนะครับ มันอาจจะเป็นพวกโจรนะครับที่ปล้นของชาวบ้านนะครับ ทุกคน โอ้ สภาพดีนะ ถือว่ามันสร้างดีนะเนี่ยทุกคน โอ้ เสียงใครวะใครมาวะ เดี๋ยวทุกคนมีเสียงคนมา เสียงคนมาทุกคน เสียงใครวะทุกคน ตะโกนมาแต่ไกลเลย เสียงใครวะ
เฮ้ย ที่พักนี่มันที่พักของใคร
อ้าว ลุงชัย ใช่ลุงเปล่า ลุง ตกใจหมดนึกว่าพวกมันมา โอ้ย ผมว่ามันน่าจะกบดานกันมาที่นี่เพื่อที่จะ ล่อพวกเรานะลุงนะ
ใช่
เพราะว่าเรามาจับจับเพื่อนมันไปไง
ขึ้นไป
ทางที่เป็นไรได้แล้ว
เร็ว
ต้องถามว่ามันมากันกี่คน
เร็ว ขึ้น
结果
พวกมึงเยอะไหม
มันมากันกี่คน
那个了，
เฮ้ยเฮีย
那个呢？
น้องโลเยอะ ท้อง
เออ
ท้อง อย่าคล้องเชื่อ
เออ แค่แน่
ตกใจหมด
ได้แล้วโอ้เลยแน่
หืม มันพูดไหวอยู่ไหมเนี่ยไอเนี่ย
แขนสูงนะพวกมึงเนี่ย
โอ้มาสร้างที่พักตรงนี้เลยนะ
我不想哦，你个这个，
โอ้
也在房给那个了，
อ๋อมันมาที่นี่กันสามคนเองลุง
嗯，
นั่ง เฮ้ย
นั่นแหละ
นั่งลง
นั่งมึงนั่ง
เร็วอย่าเกี่ยวกาด
ไม่ได้กินข้าวหลายวันแล้วมึงสันดานยังเหมือนเดิมเลยนะ ฮะกูจัดหนักให้สักทีไหม เอาไหม
ใครก็พูดแน่ ใครก็พูด
มึง
เอ๊ะ
ถ้ากูเจ็บหัวเตะมึงได้นะเว้ย อย่ามาตลก
โอ้โหมาแอบสร้างที่พักกันตรงนี้เอง โอ้โหฉลาดไม่เบาเลยนะ
ทางทิ้งได้ไหมเนี่ย อย่าดังปากไปละกาเชียว
ที่บ้านแน่นะใช่ไหมไม่เก็บไม่สีละแน่
แม้เดียงที่ทำมาเป็นพูดเพราะนะมึง
ใช่ไหมไม่เก็บไม่สีละแน่แต่สีเอ้ยไม่กูเลยละ
มึงทำไว้ต้อนรับทุกคน หรือว่าทำไว้ต้อนรับพวกกันเองวะ
กูเอือแล้วแน่
เห็นเนนะสิแน่
ถ้ามันได้นั่งข้างบนมันสบายเกินไปไหม
ฮะ
ให้มันมานั่งข้างล่างไหม ผมว่ามันสบายเกินไปนะ
ลง ลง
แค่แค่แน่แค่แค่
เข้าลง โดด
โดดมึงโดดมึงโดดมึงโดด
โดดลง ไม่โดดกูเทมึงเลย
อยู่ถ่ายอยู่เสีย เฮ้ยเขาแค่เขาแค่เขาเนี่ย
กูมัดเชือกไว้แล้วอย่าโชว์โง่ ลง
โอเคแค่แค่แค่
อ่าสวย สวยสวย
ลง
โอ้
เออ อยู่ใต้ตีนกูนี่แหละ
นั่ง
ใต้ตีนอำนาจอะ
เฮ้ย มึงนั่งเฉยๆไม่เป็นหรือไงวะ
เฮ้ย พวกของมึงอยู่ไหน
เยอะมาแน่
จะสู้เขาแล้ว
มีเยอะแน่
อืมมึงจะไม่รู้ได้ไง พวกมึงอะก่อนจะมานี่ต้องวางแผนอะไรกัน
กระต๊อบนี่เพิ่งสร้างเมื่อวานเอง
ใส่พงอย่าเสือนี่มีเยอะอ่ะ
มึงต้องมาหลอกกูหรอก
น้องเจ้าไม่ใช่เลย
มึงหลอกกูไม่ได้หรอก
พงอย่าเสือนี่อ่ะมันเยอะน้องไหมอ่ะ
แล้วไม่ได้สร้างคนเดียวด้วย เอ็งดูจากพวกขวดน้ำ
ไม่ได้มาคนเดียวหรอก ไม่งั้นมึงสร้างเมื่อวานวันเดียวไม่ได้ขนาดนี้แน่นอน
ตะปูนี้มึงไปเอามาจากไหน ฮะ
เสียมาแน่ เยซูตาย
ไอ้หมอนี่นี่แม่ง
โลเสียมาแน่
มึงจะโกหกกูไปถึงไหน ฮะ ฮะ ฮะ
ผมอยากมัดมันสักทีลง ขอมัด
จัดมันสักทีที่แดง
มัดให้หน่อยแล้วก่อน
เสียน้องใหม่ๆแน่ เสียน้องใหม่
โอเคไม่รู้ก็ไม่รู้ ไม่ว่ากัน อันนี้
จัดจัดการมัน มันไม่ยอมรับ
โอ้โอ้โอ้แล้วก็
ลุก
โอ้ โอ้ เฮ้ย
เออมันไว้ตรงนั้นแหละ
มีสปอยแน่ พระเสียแน่
แกตรงนี้เอาไม่แดง
พระเสีย เราไม่มี
เงียบ ขอขาดนะเว้ย เนี่ย
ไม่มีแรงมึงยังพูดได้ขนาดนี้เลยนะมึง
เขาก็ตอบทิ้งแม่งเลยมั้ง
มึงเล่นผิดคนนะครั้งแรกเนี่ยมึงรู้ไหม
เย่แต่ละข้าวแน่ อยู่มือเลย อยู่มือเลยแน่แต่ละข้าว
พูดเพราะนะ แม่อย่างนี้ได้พูดหวานเชียวเลย
ไหน ยืน
กูไม่
จริง
กูไม่เปิดหน้าพระเจ้าในโลกดูกับบุญแค่ไหนแล้ว ไอ้อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันลงอยู่แถวเนี้ยแหละ
ผมจะสู้ที่แน่
เอ้ยเห็นลุงบอกว่าลุงมีกิ่งไม้ชนิดหนึ่งไม่ใช่เหรอที่ทาใส่แล้วจะคันอ่ะ
ใช่
น่าแจ้งเลยนะลุง
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดออกแล้ว ถ้าเองไม่บอกเนี่ยเกือบลืมไปแล้วเนี่ยอยู่ใกล้ๆกระต๊อบมันเองด้วยเว้ย
ไอ้ถ้ามันโดนคันๆนี่มันจะเป็นยังไงลุง
ว่ารู้เรื่องดิ วัดไว้อย่างนั้นเถอะเก้าก็ไม่ได้เว้ย
นิดหนึ่งเดี๋ยวจะให้ทุกคนดู ว่าเป็นยังไงนะครับ ลุงไปเอามาแล้ว
เฮ้ย
ลุงบอกไอ้ชนิดนี้มันคันนะครับ
ไม่แน่ โอ้ฟ้าอยู่มือเอ๊ะ
ตายแล้วแดงขนเต็มเลยเว้ย
ตัวแล้วก็เผื่อชิเดบามาไอ้เนี่ยนะไส้แน่ไตอยู่นะ
ต้องทาบริเวณหนังอ่อนเหรอลุงหรือว่าไง
หนังไข่ก็ได้
เออ ลองดูดิลุง
เดี๋ยว
โอ้แผลลุงน่ากลัวนะ
กระต๊อบพวกมึงเนี่ยแม่งอำนวยความสะดวกจริงๆเว้ย เดี๋ยวจับกับมือเนี่ยไม่ได้นะครับ จับกระถุงนะเพราะว่ามันคัน
อือฮะ ทาตรงบริเวณนี้มัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอยู่มือแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่มือแน่ ชิเลย
สะใจดีวะ
ไม่ได้ไหมนะที่อื่นที่น้องมันไหมเนี่ย
เอาเอาไม่รู้อีก เดี๋ยวมึงรอดูตอนออกฤทธิ์แล้วกัน อ๋อมีการบอกไม่เป็นไรเลยนะลุง เกาก็ไม่ได้มึง เอาเอาเอามึงมีอาการนี่หว่า ไอ้มันเริ่มดิ้นแล้วว่ะ
เป็นยังไงบ้าง
<laughs>
ใจสิกันแล้วเนี่ยดูใส่ใส่กูละโลเคยละใจสิกันละดูใส่ให้กูละ
มีอาการแล้วนะพูดอย่างนี้เนี่ย รู้นะว่าคันไข่ เอ๊ะไม่ต้องมาแกล้งหรอก ไม่ต้องมาเก็บทรงกูรู้ว่ามันคัน นี่นะมันมีหมามุยเนี่ย
ว่าถ้ามีมามุ้ยนี่สวยเลย เอาเอาเอาดินแล้วเว้ย ดินแล้วเว้ย <laughs> ดินแล้วเว้ยลุง เอ้ย ดิ้นแล้ว จะดิ้นก็ไม่มีแรงดิ้น
ผมรู้ว่าคัน ไม่ต้องเก็บหรอกอาการ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ แล้วก็จะนอนดูอยู่ต่อไปอย่างเงี้ยแหละ มีอาการนะรู้นะรู้นะ เก็บทรงด้วย
ใครได้เผลอแล้วใคร ให้ได้ใส่หรือไม่ล่ะ ง่ายสิไปใส่
ก็
คันคัน คันคัน มีอาการนะ
ให้ช่วยกาวเปล่า
เดี๋ยวเกาให้ไหม เดี๋ยวไฟแช็กลนให้เปล่า
เอ้ยมันเป็นไรวะ
อืม อืม ก็เอ้ ก็ เบอร์ห้องอยู่นะ ห้องอยู่สกอร์เยอะขนาด ใส่เบอร์กูก็เลย
เอ้ย
มันก็กลัวมากมั้ง
ลุง
ว่าไง
ไป แอบหน่อยปะ เผื่อมีคนมาเผื่อเราได้เหยื่ออีกรายนึง
อืม เออ
เก็บของดีแขวนไว้ให้มันไหมแกล้งมัน
ดีบา
ไอ้เมื่อวานเราก็ได้มีดจากผมได้มีดใบนี้จากมันเลยไอ้จากเพื่อนมันนะลุง
ให้ได้
เพื่อนมันที่เป็นใบ้อ่ะ
ไอ้ตัวนั้นไงเป็นใบเหรอ
อ่าเห็นเขาว่าเป็นใบ้นะ ผมไปเจอเมื่อวาน มันบอกว่ามันเป็นใบ้มันโดนตัดลิ้น
แต่มีอาการ
มึงคันมึงก็ยอมรับเถอะปะ ลองจุดแกล้งมันไหม ไอ้สักทีหนึ่งก่อนไปแอบละ
มาเลยกี่เนี่ย มาเลยกี่
โอ้ยเบอร์นะ
นี่เรามาเลยกี่เนี่ย โอ้ โอ้ยเออเออ เอ้ยเฮ้ย
บุกเข้านะบุกเข้านะบุกเข้านะ
เออ
บุกเข้านะฮะ
เออเออ
ฮะ
อืมเนี่ยต้องเกิดเข้าใจเลย
เหี่ยวแตกแล้ว
เยอะแตกเลย
เออ ไอ้โสโครก
<laughs> เยอะแตกเลย <laughs> แย่เลย เยอะแตกเลย
โสโครก แล้วก็ปก ไปแล้ว
โอ้ยน่ะ โตเป็นควายแล้วเยี่ยวแตกอีก
ไปนี่ไง อย่างนั้นฮะนี่สุ่มดูแม่งตรงนี้แหละมึงแหกปากกูเจอกู
เอ้ยไปก่อนนะ บ๊ายบายอ่ะจบก่อน
เร็วส่งจุ๊บหน่อยเร็วจุ๊บจุ๊บ
เอา
เร็ว เฮ้เฮ้
ดูมัน
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ย
你晒你晒过了，嗯，摘这个了。
เฮ้ เฮ้เฮ้
个路是个呢，个路是个。
มันกูกลัวว่ามึง
ไปทุกคน เดี๋ยวต่อไปนี้เราจะไปแอบละทุกคนคิดว่าไอ้พวกที่สร้างต้องมาแน่นอน นะมันบอกว่ามากันไม่หมดนะครับเพราะว่าอีกคนหนึ่งต้องแบ่งกันทำหน้าที่แน่นอนดังนั้นผมกับลุงชัยที่คิดว่าต้องได้เปรียบแน่นอนนะเดี๋ยวรอดูและรอติดตามกันในคลิปวิดีโอหน้านะทุกคนเดี๋ยวไปก่อน